สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ เราจะมาทำ random กันอีกแล้วนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าตกลงเขารู้สึกยังไงกันแน่ นะ <laughs> มันเป็นอารมณ์แบบนอยๆเซ็งๆหรือเปล่านะ แล้วก็แบบเราก็อยากรู้ว่า ตกลง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่ นะ มาดูกันเขารู้สึกอย่างไรกันแน่นะ อู้10 ดาบ รู้สึกพังรู้สึกดาวรู้สึกแบบ เจ็บปวดรู้สึก ทำไมเขารู้สึกเจ็บปวดกับคุณล่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแล้วทำไมต้องเจ็บปวดนะ อ๋อเจ็บปวดเพราะมีความแตกต่างกันมากนั่นเอง นะ เขาตอนนี้อารมณ์เขาแบบดาวมากเขารู้สึกเจ็บปวดในความที่แบบ มีอะไรที่แตกต่างมากจริงๆเขาก็อยากติดต่อสื่อสารนะจริงๆเขาก็ <coughs> มีความรู้สึกที่ดีๆจริงๆเขาก็อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์จริงๆเขาก็อยากเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแต่มันมีความแตกต่างกันมั่ง มีความแตกต่างกันมั่งมีความแตกต่างกันมาก หนึ่งระยะห่างระยะทางกายต้องสร้างระยะห่างหรืออยู่ทางไกล หรืออยู่ไกลกันมากสอง รักต่างวัยต่างวัยกันมากเกิน สามความเป็นอยู่การใช้ชีวิตก็แตกต่างกันมากเกินเขาก็เลยรู้สึก เจ็บปวดรวดร้าวผิดหวัง เขาเจ็บปวดเขาผิดหวัง เขาส่องคุณนะ เขาศึกษาคุณในโลกโซเชียลนะ เขาดูคุณเขาดูความเป็นไปของคุณดูความที่แบบ การใช้ชีวิตของคุณอ่ะมันแตกต่างกับเขามากๆเลยอ่ะเขาก็เลยรู้สึก แบบเจ็บปวดในความสัมพันธ์ เขารอคอยที่จะ เชื่อมความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่เหมือนเขาต้องตัดใจอ่ะนะด้วยความแตก ต่างนั่นเอง ด้วยความที่จะมีปัญหามีประเด็นมีอะไร หรือมีอะไรที่มันยังขัดแย้งกันอยู่ นะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นแหละมันเป็นความที่แบบ ถ้าสมมติว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะเขาก็มีปัญหาในเรื่องของความที่คุณอายุมากเขา ค่อนข้างที่จะซีเรียสคิดมากอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณอายุน้อยกว่าเขาก็นั่นแหละก็คือแบบเขาก็คิดว่าเขาน่ะ อายุมากกว่าเขาจะยังไงอย่างงุ้นอย่างนี้อันนี้เขาก็คิดมากอยู่ อะไรประมาณนี้นะก็เลยยังไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆแล้วเขาก็รักคุณและอยากที่จะรอคอยในการหยิบยื่นความสัมพันธ์อยากที่จะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีดูจังหวะดูอะไรก่อนดูให้ดีก่อนอะไรเงี้ยนะหนึ่งถ้าเกิดคุณมีเจ้าของแล้วเนี่ยเขาก็กลัวนะความผิดหวัง นะ อกหักสองถ้าเกิดตัวเขาเองที่มีเจ้าของแล้วเขาก็แบบนั่นแหละคิดมากในความสัมพันธ์ก็เลยยังชะลอการติดต่อ ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอู้นี่ไง10 เหรียญเอามาบอกว่าทั้งคุณและเขาอาจจะมี commitment แล้ว เขาเองก็อาจจะมีความ commitment แล้วคุณเองก็อาจจะมี commitment แล้วแต่ถ้าสถานการณ์โสดทั้งคู่เขามองว่า คุณ ยังไงก็ต้องมีคนคุยเนาะยังไงก็ต้องมีคนคุย สำหรับคุณแล้วเขา มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความสว่างไสวสำหรับเขาอะนะตัวคุณอะ มันเป็นอะไรที่ให้ความสุขกับเขาได้เขาหลงรักคุณรักแรกพบเจอคุณแล้วรู้สึกแบบดีมากๆมีความแบบ มีความสว่างไสวในตัวแบบ มันเป็นออร่าที่แบบดีมากๆนะ ตัวเขาเองก็เลยแบบคล้ายๆว่า เขา หลงเขาก็งงอ่ะเขาหลงรักคุณได้ยังไง มันมีความแตกต่างนะไม่ว่าคุณหรือ เขาอาจจะเด็กกว่านะ เขางงอ่ะเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขามาหลงรักคุณได้ยังไงเพราะอะไร เนาะเนี่ยคุณเป็นคนที่number one เลยสำหรับเขาแต่ว่านะมันก็อาจจะมี ใครอยู่ก็เลยจะเฝ้าแต่มองเฝ้าแต่ดู แอบส่องแอบมองแอบรักแอบคิดถึง ไม่กล้า action เพราะเขากลัวคุณว่าคุณมีใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะเขา รู้สึกยังไงกันแน่ นะแม่หมอมองว่าเขารักคุณนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่า <sighs> อย่างเชิงดูก่อนเพราะกลัวมากเลยกลัวเรื่องของความ ผิดหวัง กลัวที่สุดเลย นะคะทีนี้ก็มาดูใจฟังใจเขา ซิว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่เนี่ยนะ เขารู้สึกยังไงกันแน่ รู้สึกยังไงกันแน่จ๊ะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างดูซิว่าจะทำยังไง เขากลัวคุณอะ เขากลัว การตัดสินใจของคุณ คุณดูนิ่งๆเฉยๆใส่เขา เขาก็เลยพูดอะไรไม่ออก คิดไปคิดมาเท่ากับที่เดิมเขาก็แบบคล้ายๆกับว่าเขาก็ยังวนเวียนยังส่องคุณอยู่ยังรักคุณอยู่ ศึกษาดูใจคุณในโลกโซเชียล เขาไม่อยากผิดหวังอกหักรักคุด แต่เขาก็รักคุณนะ เขารักคุณจริงๆนะ เขามีคุณอยู่ใน ชีวิตนะ แต่ว่าก็ ไม่ทำอะไร ส่องไปส่องมานั่นเอง คุณก็คือคนที่เขารักจริงๆนะ ไม่รู้สิก็ไพ่ออกมาอย่างนี้มัน เขารักอะแต่ว่าเขาไม่ action อะ เขาได้แต่ส่องคุณ ทำได้แค่นั้นน่ะ อาจจะมีประเด็นมีปัญหากันหรือเปล่า นะ ประมาณนี้นะ มาดูซิว่าเขา อยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ฉันอยากคุยกับคุณนะ ฉันอยากบอกข่าวสารอยากแบบคล้ายๆแบบอยากรายงาน อยากแบบตื่นเช้ามาตอนนี้ฉันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นไงมั่งคือเขาอยากคุยกับคุณนั่นแหละ อยากคุย อยากแชร์ข่าวดีข่าวใหม่ๆกับคุณ นะ เขา ไม่กล้า action เขาบอกว่าฉันทำมันพังเองนี่แหละ เพราะว่าเขาไม่กล้า action นะ เขา รับรู้นะ ถึงความรู้สึกของคุณ ฉันรับรู้ถึงบทเรียนทางจิตวิญญาณนะ และฉันก็จดจำเธอได้ ในทุกๆอิริยาบถทุก detail นะ บางครั้ง ฉันคิดถึงเธอจนไม่ยอมหลับยอมนอน แล้วในเมื่อเขาก็คิดถึงเรามากขนาดนี้ คิดถึงคุณไม่ใช่เรา <laughs> ในเมื่อเขาก็คิดถึงคุณมากขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่ action ไม่คุย เขาก็อยากคุย แต่ไม่คุย ก็อาจจะกลัวผิดหวังอะเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะ ก็ทำให้คิดถึงคุณ So many things remind me of you หลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่ทำให้คิดถึงคุณแล้ว เขาก็จดจำคุณได้ เขาจำคุณได้อะทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาส่องคุณหนักมากอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็อยากคุยกับคุณนะ แต่ว่า เขาก็ไม่กล้าคุยมันก็เลย พังในความสัมพันธ์นี้ เนาะเขารู้นะ เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณ ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆ ไม่ยอมหลับ ไม่ยอมหลับ <laughs> ไม่ยอมหลับยอมนอน We will be together again แต่ว่า เมื่อเขาพร้อมแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันกับคุณนะ หรือว่าไม่งั้นก็อาจจะ take action อะไรมานะ You came close then and you young คุณน่ะอยู่ในใจเขาเสมอ คุณเข้ามาใกล้กว่าทุกคนเลยนะ เขาอาจจะเป็น คนที่มีคนรายล้อมนะ แต่คุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะ ในใจของเขา คุณเข้ามาใกล้กว่าคนอื่นเลยอะ่ะ นะ You speak to me through music เขาก็รู้นะ คุณลง story อ่ะ นะ แล้วเขาเองเขาก็ลง story เสียงเพลงอะไรเงี้ย เขาก็รู้ว่ามันเกี่ยวพันกันกับคุณ เขารับรู้อ่ะ คล้ายๆ ทางจิตวิญญาณเขามี sense มีอะไรว่าเขาก็รู้นะ ก็คือสรุปแล้วนะเขารู้สึกยังไง เขาก็ หนึ่ง สถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือรู้สึกดีกับคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์ดีลกันแล้วเขาก็รักคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on ไปแล้วเขาคิดถึงคุณนั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะกับ random นี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี